แต่ก็ใจไฟมันอยากฉันและถึงตัวเองกับองค์นั่นองค์นี้โรด ว้าวรถเยี่ยม
ครับปู่
องค์เยี่ยมเอ๋ย โอ้ เยี่ยมอยากเป็นพระราชาบ่เยี่ยม
บ่ปู่
บ่ข้าอยากเป็นพ่อคือบอกไปเข้าคุกมาใช้เด้อ ได้เป็นองค์เชิญแน่นอนลูก องค์เหียนก็คือกันองค์โง่คือกัน
ให้ได้เป็นลูกหลานปู่เก่าละปู่
ข้าอยากเป็นองค์ว่าไปเข้าคุกเขามาใช้แต่ว่าจะต่อขาต่อคุกกับของลุงแล้วลูกปากแตกพอบ่รู้เรื่องน้ำเด้อ ทุกองค์เตี้ยๆ โอ้ มาเหลือใจเสื่อม
ครับปู่
พ่อจะบอกว่าเตี้ยว่าทำต่อยอะไรพ่อเอาไม่คือของทุนลมนะเรื่อง
ครับ
เบื่อเรื่องแบบนี้องค์เหียน แล้วข้อเรื่อง แต่ข้อก็โอ้ยจะมาว่าองค์เขาคืออย่างไรก็ ข้อหัวตัวคอคือเตาเนี่ย
ครับปู่
ผู้ละคนบัดนี้องค์โม่เลย ย่างไปองค์โม่ ข้อเหียนเหียนจะว่า จังมันพวกคือเคยขับผ่ามาเอื้อม
ครับ
พ่อรู้ถูกองค์โม่ ฮารุมควายรวยร่มขาคือกันได้ผู้ใดถือว่าเอาขึ้นเริ่ม เริ่มก็คือว่านี่คือพระราชา ต้องเอาองค์โมขึ้น เขาเอาขึ้นว่าท่านหรือว่าตกตุ่มตามโลด แต่เขานั้นเขาก็ตีไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับปู่
องค์โง่ว่าเป็นศูนย์ เขาว่าก็คือเรื่อง
ครับ
ดื่มก็เป็นนุ่มเถื่อนเนื้อนอนว่าค่ะ มันเป็นพระราชาว่าค่ะ ตีนึ่งชวนเราของเรื่อง ได้ยินว่าองค์โง่เนาะ
ได้ดีย้อนองค์โง่
แต่ว่าองค์เหือนมันบ่มีขาไม่เรื่อง ข้อเขาบ่มี โอ้ยองค์เฉยโอ้ย มาช่วยองค์เหือนได้คือวันอ้าวมาเขาในราชการจะบ่เรื่อง
ครับ
มันเป็นยังไงมึง มันเป็นอย่างเพื่อนๆบ่ เพราะจะมันบอกคือว่าทำอ้าวเห็นก็บอกไปแต่ละเรื่อง
ครับ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ อันนี้นางสุนัง ร่วมถวายกับอีพอว่าช้างมาบ่เห็นอีพอแต่ว่ามาเห็นบ่เห็นหน้าเห็นนางข้ากับพ่ออยู่อีพอเอ้ยเห็นบ้านเคยอยู่เห็นอูเคยนอนมาจุดถูกจุดเทียนชื่อหอปู่ชื่อพระเขาเรียกชื่อเก่าเก่าเป็ด เรียกชื่อเก่าเก่าเป็ดลูกกับอุ่นใจหรอกว่าช่างยิ้ม
ครับปู่
เรียกฝากยิ้มไว้เนาะ
ครับ
พร้อมกับไอ้ติ๊บแตงโม ให้ติ๊บนั่งหนักน้อย ให้ติ๊บ ราชายิ้ม แล้วก็ให้องค์นั้นเนี่ยองค์รบองค์เดียดบอก ให้องค์มาคู่น้ำว่ากันเอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานะ เออหึ่งๆแล้วก็รู้ด้วยแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่ม
เพิ่นได้โชคกับรางวัลที่สี่ปู่ท่านปู่
นะ ใครก็บ่ให้รางวัลที่หกนั่นน่ะ เรื่องใครให้รางวัลที่หกเดือดร้อนเพิ่นบ้านเด้อ
เดือดร้อนแล้วปู่เนาะมี
คันรางวัลที่หนึ่งมันพ่อบางเท่าเบาบางเลยเนาะ
ครับปู่
เออมาแต่ไก่ว่าฉันค่ายน้ำมันว่าให้ซื้อพอว่าฉันมาด้วยคิดด้วยใจก็มาหอปูคือเขาเลยคือเก่ากับแปดนั่นเด้อ เนาะ
ครับปู่
เขาคือเอามาเอาคืองั้นค่ายน้ำมันน้ำพอ เขาก็มากราบอยากมาหอดหอบ่แม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
หอดบ่เรื่อง
ฮอดครับ
หอดก็หอดว่าคือว่าจังได เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนอท้อบางอ่อนช้านริกบ่ช้านริกบ่
จ้า จ้าปู่
อ้าวให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกจะเดินจะเริ่ม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องผู้ใหญ่นี้โอ้ไม่มือคล้องมือจะห้อยขังและรังแหวแถมด้วย มือนางจุฑารัตน์บุญคือวิกิตาทองชื่อนิตยาชินโปพ่วงฟ้าปือพรบุญพบ อุมาพร ชนระดาอ่อน อีหยังชนีพ่อลืมนวลอรุณโรจน์หน้าขึ้นรวมขังมหาเกดี107 บาทว่ากันเริ่ม
ครับปู่
ให้ตื้อปูตา200เอาให้ทีมงานหอยช้างดังแมว ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายนะหอยช้างนะ อยากได้โชคได้ราบอยากได้โชคได้ไม้อยากมาร่วมสร้างเกดีย์กะใช้คุ้มขังช่วยกันเด้อลูกเด้อคนละ17 บาท17 บาทเด้อ
สาธุสาธุปู่
ก็ได้คือเดินขางเนาะ17ก็เดินขางเริ่ม
ครับ
อันนี้นอชอกุลวราวงศ์จำปาร่วมข้างมหาเจดีย์100หยอดกระปุก16นะหยอดไป16กับ16ตัว ข้อดีเลย16อีนั่งกุลวรานะ ให้อีนั่งกุลวรามือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะอีนั่งกุลวรานะจะเริ่มจะเริ่ม
แตงโม
อันนี้แตงโมองโม
ค่ะปู่สาธุ
ขอสะสมข้างบุญกินโครโครโครมาเนาะลูกเนาะ
สาธุจ้าปู่
ถามว่าจะมือโคกมือแรกมือโคกมือหมายไหมไว้นี้พ่อถ้าไม่มือลูกจะโดดน้ำตูมตาม ถามว่าเอื้อจะมือจะมือโคกช่วงบ่าย เด้อ
สาธุจ้าปู่
จะไปโดดน้ำมือเข้ามักจะชักตายเด้อลูกเด้อ
จ้าสาธุจ้า
เอาช่วงบ่ายเอา ไปโดดน้ำตุ้มตามเลย ช่วงบ่ายๆ อีนั่นจะโง่ช่วงบ่ายเอาคลิปเก่าน้ำเด้อ
สาธุจ้าปู่
แล้วคลิปเก่าเท่านั้นละแล้วไปหาคือได้มันมามึงเริ่ม
จ้าปู่
เงินมันจะมึงหน่อย อันนี้ อย่างเดียวที่ถามท่านว่า 2566ร่วมบุญกับองค์ปู่เคยบอกเคยแล้วรวยปัทมาวาไรตี้
โอเคบักแอครับ
ค้าคงทางบุญน้ำคือพอมือขึ้นมือว่าคือไปเอื้อก็ไปออกเดิน ขายปลาทูว่าเหมือนกว่าค่ะ เรื่องปลาจะมาได้เปล่า เยี่ยม
ครับ
เปล่าบ่เยี่ยม โอ้เคยบอกกับเปล่าเนาะ เปล่าแล้วไม่เป็นไรเมื่อวานนี้วันนี้พ่อจะมาปลาทูตายนะลูกนะ
ครับ
ปลาทูผู้ใดกินปลาทูตายลูก แต่ว่ากินแล้วก็กินปลาทูตายหมดทุกคนเลยลูกกินปลาทูตายหมดทุกคนนะ ว่ากินปลาทูเป่งนะลูกขั้นกินปลาทูเป่งเขาว่าเป็นปอบลูกเด้อ
ปลาทูตาย
ต้องกินปลาทูตายเข้าใจไหมลูก
ครับกินช่วงใดปู่
ปลาทูตาย
ครับ
เพราะว่านั้นเหมือนเรื่องแล้วคือมันคือ
ยังมาแลกกันบ่ปู่
พ่อเหมาเลยนะ
ครับ
เหมาให้อีนางปัทมาวารตี้พร้อมกับคือบอก คือเอาไปวัดมาคู่ว่าจะเอาไปร่วมบุญไปให้พระถือเงินคือขันน้ำว่าขันปลาทูตายเพราะว่ากินเยอะคือพอว่าขัน
ครับปู่
ว้ายกับปลาทูตายแล้วพระถือกินเยอะว่าผมคือปอกเนาะ ปลาทูตายของอีนางปัทมาวารตี้ อะพ่อเหมาให้เลยแล้วคือบอกเรื่องหมดแรงเด้อ
ครับ
มันจังว่าได้ไปขายมันหนาวอ่ะ
ครับ
อากาศมันเปลี่ยนไป เหมาอยู่ที่90 บาท90 บาทนะลูกนะ
สาธุครับครับสาธุครับ
เอาแค่ 90กับพ่อนะลูกเด้อ
ครับ
เอาพ่อไปได้มาได้ก็ไปเอาแค่ลูกเอาคือกันนะมันจะขายคือเด้อ
ครับพ่อ
แต่ว่าไปเอาแค่90 90ไปเด้อ
ครับ
อย่าไปเกินเด้อลูกเด้อขั้นเกินมันพอได้จริง
ครับ
ขั้นเกินเมื่อเจ้าบาทนึงเขาก็บ่ซื้อเฮานะ
ครับ
ถ้าเอา90พอว่ามันพ่อไปพ่อมาพ่ออยู่พ่อกินลูกมากมันคือราบหายเด้อลูกเด้อ
ครับ
เอาแค่90กับพ่อเอาแค่90อ้าวบ่เป็นหยังเมาให้แล้วมือเนี่ยบ่ได้ไปขายงานดอกมือ
สาธุครับ
เฮียนจ้าปู่
ได้เราเงินน่ะนะ อันนี้ของใครนะ
เฮียนจ้าปู่
เฮียน
จ้าปู่
มันเฮียนบ่
จ้าปู่
ขอกราบคารวะอีพ่อ อีพ่อบ่อยากเว้าดอกบ่อยากขอโทษดอกแต่ว่าขอให้คนมาเชิญหนีให้แล้ว เรื่อง
ครับ
เป็นหนี้เขาอ่ะ
ครับ
ทำพ่อมันสะกิดสะกิดพ่อหรอก
<laughs>
เงินว่าพ่อแค่ขอแบบพ่อว่าคุณเรียกแต่ว่าขอหาคนมาใช้เงินจะถอก เรื่อง
ครับ
ว่ากันในมือไปเรื่อง
ยังบ่มีปู่สารน้ำปู่นี่แหละครับ
เมื่อคู่มือไป
บ่ครับ
ว่ากัน ว่าทำไง ก็นั่นคือพ่อนั่นแหละคือเรื่องคือเรื่องพ่อ เอาไปจ้างมือแดงไปพ่อหายไปจ้างมือแดงไปเมื่อคู่ไปก็จมหนูหลาย หลายก็พอหลายก็ว่าทำมือแดงไปพอจัดให้จัดให้จัดให้เมื่อคู่ วันนี้อะไรเอ่ยอยู่ที่หอปู่ตาอะไรเอ่ย องค์พญานาคมาแล้วหรือ โอ้จะเชื่อไผ่พอเด้อไก่กำจะคือไผ่ปู่ตาวันนี้เอาองค์ปู่พญานาคมาให้ปู่ตาแล้วฉายา979 9 7ว่าแค่เรื่อง
ครับปู่
โอ้ยมึงจะว่าไปว่าจะเรื่องพ่อคือไปหรือ
ครับ
พ่อจะไปที่หอปู่ตาฉายา997 997
ครับปู่
พญานาคมารอเธอเรื่อง
รอติปู่
งามเรื่อง
ครับ
บ่เคยถึงงามปันนะ มาถือใจปู่ตาเธอบ่เรื่องงามงามคือบ่ได้รางวัลบ่เรื่อง เอาไว้หอปู่ตาเรื่อง
ครับปู่
เรื่องเคยเห็นไปเลยพญานาคองค์
ยังบ่เคยเห็นครับ
แม่นดูดอกหันเห็นกับเปิดคอมาเรื่องว่าเพราะว่าเขาจะมามึง
ครับปู่
เพิ่งจะมาแม้แต่นาคน้อยยังไม่ได้เห็นเลยไม่ถูกก็ยังไม่ได้เห็นแต่ปู่ตาเห็นแล้วหล่อมากเลย มาจากเรื่อง
ครับ
องค์สีทองฉายาปู่ตา997 997โอ้สวยงามสวยงามเอาจะให้รางวัลมาคู่คือแบบเว้ยปะ พาลูกร้านเฮ็ดทางไปลูกเด้อเอาให้ติ๊บให้ตักมาคู่พ่อจะไปพบเรื่องเงินขืนลูกดอกกัก10 เกตบาทลูกดอก10 เกตบาทลูกดอกมือแรงน่ะเด้อเอาไปใจให้มันเรียก10
ครับปู่
เกตบาทนั่นน่ะ ให้10 เกตขายาผู้จากเก้าเกต อันนี้นางพันนิกาปูทาคำร่วมบุญ69นอโชช้ามือหนึ่งว่าปือคือแค่คุ้มข้างบุญ100มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะ จะเริ่มแล้วก็จะเริ่ม
ของลูกจ้ะ
อันนี้นะน้อยขอถ่ายของข้างวงอยากไปดูองค์หน้ากับอีพ่อได้ไหมว่าไปได้หรอ ก็ต้องไปก็เพราะไม่พูดแจงขัน เอาไม่แล้วกับพระกับแจงขันหูจักคู่อำเลยล่ะบ้องไปยืนถ่ายรูปเบิ่งดู
จ้ะปู่
นิ้วมนเป็นบ่ล่ะนิ้วมนเป็นบ่
บ่เป็นแล้วปู่
ว่าเป็นก็มันบอกเลย
ครับ
ยังเราก็แจ้งขัน ไปกราบคารวะเงี้ยงงองค์ปู่ ฉายาองค์ปู่แต่ฉายาเก้าเก้าเกิดแจ้งขัน19นั่นนะไปนิ้วมนนั่นนะหูจักบ่ขัน19เฮ็ดเป็นบ่ ขันเฮ็ดบ่เป็นคือบ่ ขัน19เทียนก็19นะ ดอกไม้ก็19นะ
ค่ะ
เขาก็เอิ้นขัน19ไว้เรื่อง
ครับปู่
ไปเรียกว่าเพิ่นลงมาแล้วล่ะว่าแต่ว่าบ่ทันมือผู้เว้าให้ว่าค่ะมาคู่เว้าให้เด้อว่าค่ะ นิมนต์มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นิมนต์มาอยู่ตรงไหนตรงหอปู่ตาเลยคือ997เข้าใจงั้งยืม
ครับปู่
ว่าก็ไม่แจ้งไปพร้อม ว่าเปิดเครื่องขังหรือคืองั้นกับมือคือตองหรือว่ากระไรเนาะ
ครับ
ถึงจะเป็นรูปปั้นก็ช่างนะยืมนะ เป็นรูปปั้นแต่ว่า เข้าชักระกราบไหว้คือใครคือว่าเพิ่นลงมาจุติอยู่ในองค์ในร่างนั่นละให้ลูกหลานได้ไปกราบไหว้ขอพร หานักองค์เพิ่นกับพระท่านโชคลาภเนาะ
ครับปู่
หานักองค์เพิ่นกับปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรม แล้วพระองค์นะยืม
ครับ
แต่ว่าองค์คือมาเนี่ยองค์ปฏิบัติอยู่หรือ ปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรม ให้โชคให้ลาภพร้อมนะยืม
สาธุสาธุปู่
ให้โชคให้ลาภให้ว่าคู่ได้ขึ้นได้ทางว่ากันฮะ ว่าเปิดงั้นหรอก คอยขึ้นคอย ง่ายไปก็ยืมมาอีนั่งนักน้อยไป ยังว่าท่านจบผงเวลาร้องมาได้ บ่จะไกลพี่น้องเวลานั้นผัดคนมา เก็บเอ้ย มือนี่ว่าคือบ่ไปมือหน้าขันบ่ไปมือนี่ขาเหียนก็เอวไป ขันบ่ไปกับบ่ เฮ้ย ปูไงเพิ่งมารอบ โอ้ระน้อเวรกรรมชักน้ำมาถึงมือโอ้ เรื่องพ่อที่จะเป็นหมอลำเรื่องอ่ะ
ว่าม่วนครับ
ครับปู่
ว่าม่วนบ่เรื่อง
ม่วน ม่วนครับ
ครับ
พ่อบ่อยากตั้งวงแข่งมากู้คือ อยากมาคู่ตกงานมาเรื่อง
ครับปู่
โอ้ยร่วมมือตั้งไว้คือปูตากับมาคู่ร่วมมือ ของมาคู่ว่ามึงเคยเบิ่งกับคน ของปูตานี่เต็มอันนั้นเลย
ติมันยันเลยบ่ปู่
เรื่องเชื่อพอบ่
เสื้อครับ
ให้ร่วมเบิ่งเรื่องบ่เชื่อ
ครับ
เบอร์คือมาคู่กับเบอร์คือปูตา ฉายาของปูตาเนี่ยโอ้เพียบเรื่องเพียบลูกหลานพอบ่ฮีมาเรื่อง
ครับ
ขั้นพอขึ้นเบอร์คือลูกหลานพอบ่ฮีลูกต่างประเทศประเทศนอกประเทศในมาหมด แต่ว่าของแม่คู่ต่างว่าหาแต่ต่างประเทศแต่ยังมีอื่นแล้วมาไม่ แล้วเราได้เรื่อง
ครับปู่
แล้วบอกให้ซีเรียสเรื่อง พอจะดูถูกแล้วพอเด้อ บ่นางว่าหาเรื่อง ว่าพ่อว่าพ่อถึงว่าเครือขึ้นอย่างนั้น เอาพ่อจะความตื่นจะอืมพ่อบ่ได้อื่นนี่ได้เรื่อง
ครับปู่
แต่ร่วมกันแข่งกันมามาหมด
ครับ
เบอร์คือแม่คู่กับเบอร์คือปูกาปูได้คนจะเยอะ แต่ว่าทางหลังก็คือมาคู่กับมันงอมมันงำ เบิ่งหน้าเรื่อง
ครับปู่
ขั้นว่ามือไม่เอาเรื่องเขาก็ว่ามาหรอก ของมาคู่ของปู่กันว่าจะเรื่องคนเรื่อง
<laughs> ครับ
ว่าจะปู่แต่มาแจกเงาเงาเรื่องลูกหลานพ่อน่ะ
ครับปู่
ว่า บ่อยากลูกหลานพ่อมาเครียดให้พ่อว่าร่องเบิ่งดูโอ้ว่าอีกคนถ้าเฝ้าถึงเรื่อง
<laughs>
เรื่องเด็กเล็กนึงดูเนาะบ่ เล็กเด็กเล็กนึงดูขันมาเรื่อง
เป็นเลข71อยู่ขันติปู่
บ่จะพอนั่งกินเขาว่าเล็กนึง ไปก็คือเรื่องเบาโตกัน
ครับปู่
ขั้นเป็นก็คือของปู่ตาเด้อพ่อคือบอกให้ฟัง ถ้าพ่อว่าวันนี้ปู่ตาจะขึ้นเวทีแล้วนะน้ำก็ไม่มีผงชูรสก็ไม่มีน้ำปูน้ำปลาอะไรก็ไม่มีเพียบเรื่อง
ครับปู่
เต็มอาดงานเรื่อง
ครับ
เทเขามาเปิดขั้นรถแต่ว่าขั้นของแม่ครูได้เรื่องเด้อ วันนี้แม่ครูจะมาทำการแสดงนะคะเก็บบัตรคนละ19ว่ามือคนเขากับคนลืม
ครับปู่
วันนี้น้ำก็ไม่มือว่ามืออื่น ไม่มือเลย วันนี้แม่ครู มือเบียร์มาเกิดแล้วก็มือตื้อมาเกิดมาเมื่อบ่ายเริ่ม
<laughs>
ขั้นแม่ครูว่าจะถึงว่า
ครับ
แต่ว่าขั้นปู่ตาว่า วันนี้หอปู่ตาขาอยากก้าวเกิด น้ำมันขาดเขินนะลูกนะ แล้วก็ข้าวก็มือนะลูกนะแกมาเปิดขั้นรถเรื่อย
ครับปู่
ว่าแต่ปู่ตาว่าไหม
ครับ
มันออกตกกับเรื่อยเรื่องของแม่ครูกับของพ่อ
ครับปู่
มันเปิดแค่อย่างนี้แหละเนาะลูกเนาะ
ครับ
นั่นแหละบารมีองค์ปู่ตา เยอะมาก ลูกหลานพ่อก็เยอะมากเรื่องนั่นแหละพ่อก็เรียกว่าอยากให้แม่คู่เคียงกับพ่องามพ่อร่ำนั่นน่ะมันคู่ก็ได้รู้เรื่อง
ครับ สู่ปู่บ่ได้หรอกครับ
โอ้ใครพ่อร่ำคุณยังมาบอกพ่ออยากลูกหลานคือมาเบิ่งน่ะ
ครับปู่
แต่ว่าบ่ได้เห็นว่าเลยคือนั่นก็จะฟังมาเบิ่ง
ว่าเล่นติปู่เมื่อกี้นี่
ว่าเนี่ยบ่ได้ว่าอีก
คือม่วนเด้อปู่
ว่าม่วนคักนะว่าเขาถือว่าสมัครลูกพ่อเขาเรียกบ่รัก
<laughs>
ยิ้มแล้วปู่สมัคร
มันร้ายเขาถือว่าสมัครน้ำพอก็เพราะว่าโอ้บ่รักมาละลูก ปล่อยมาคู่ทางไว้ว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
ก็บ่ปู่อยากมาอยู่น้ำพอมันก็พอคือไหวคือ แล้วว่าเรื่อง
ครับปู่
คือว่าก็คือว่าคู่หรือวะ อ่านถึงได้แล้วเนาะ คลิปมันหนีไปละ น้ำพลังเรื่อง กินก็คือ คลิปว่าหนี
17เท่านี้
ว่าท่านหนี
สาธุสาธุปู่
รอยอยู่ที่ขันนั่นแหละ17 17รอยอยู่ที่ขันอยู่
ครับปู่
รอยไปแล้วก็รอยมา รอยมาแล้วก็รอยไปก็คืออย่างเดิม
ครับ
17ยังอยู่เหมือนเดิมนะลูกนะ
ครับผม
นั่งบ่เปลี่ยนแปลงไปใช้ดอกยืม
ครับ
นั่นแหละมันมาโชว์โตฉันด้วย อย่าฟังอีพอทำว่าข้าง ปู่ตาปู่ตา ขั้นออกคลิปเกิดนะปู่ตาอยากได้หยังว่าท่านคนถามมาเรื่อง
ครับปู่
รู้จักว่าพ่ออยากได้หยังเรื่อง
อยากได้หยังครับปู่
รู้จักไหมว่าถ้าออกคลิปเกิดปู่ตาอยากได้อะไร อยากข่าง วัดว่าอารามเรื่อง
ครับปู่
อยากให้ลูกหลานร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุครับปู่
ทางบุญทางกุศลให้กับตัวเอง ทางวัดว่าอารามพ่อ ให้เฮ็ดให้สร้างแล้วลูกเด้อขั้นภาคกันได้ขั้นภาคกันโชคลาภมั่งมือดีได้ ก็อย่าลืมวัดวาอาราม อย่าลืม พ่อแม่ของเฮาที่ร่วมรับขันไปเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ให้ไปกินไปทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมกับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ลูกหลานหลุดพ้นเด้อหลุดพ้นกรรมเวรทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุสาธุ
ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติก็ดี ให้ปลดเปลี่ยนมือขึ้น ในหมวดวันที่30ด้วยแรงบันดลบันดาลองค์ปู่คือพระขาวเรียกคือ998เรียกคือ998บรรจบพบเจอกับหอปู่ตาฉายา997ฉายา997จำไว้ให้ดีแล้วลูกหลานเด้ออย่าพากันหลงกันลืมขั้นหลงลืมหอปู่ตาหอปู่คือพระขาวเรียกคือ998ลูกหลานก็ไม่สามารถจะได้สร้างไปได้นะลูกนะ นี่แหละจำเป็นคติสอนใจ ถ้าไม่มีองค์ปู่ตาและฉายาปู่ตาฉายา997แล้วก็องค์ปู่ชีพระขาวฉายา998ก็ไม่สามารถจะได้ร่วมสร้างได้เนาะ เอาเท่านี้นะโยมเนาะ
ครับปู่
พ่อหอมปากหอมคออ่างมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆลูก
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะ หลังจากขึ้นหอค่ะ ช่วงที่ปู่ให้แนวทางแล้วแตงโมก็เอาแนวทางมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ แนวทางค่ะกับข้าวกับน้ำเฮาช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ 16 17 19 เนาะค่ะ เพราะว่าแตงโม แล้วก็พี่หอยสัง แล้วก็ค่ะ คุณกุลวล่างเนาะค่ะ ได้แต่งขันคารวะปู่ ปู่ก็เลยให้มาก็คือ 17 16 19 เนาะค่ะ แล้วก็ปู่จะย้ำแน่ก็คือน้ำเนาะค่ะ ปู่เน้นน้ำ น้ำก็เป็น 1 ค่ะ ช่วงบ่ายๆ เฮาอย่าลืมเนาะค่ะ อย่าลืมเล่น 1 เนาะค่ะ แนวทางค่ะ ทีนี้พิจารณาเบิ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ วันที่ 30 เนาะค่ะ ปู่บอกว่าอย่าลืมวันที่ 30 พอมัดจำไว้แล้ว 90 เนาะค่ะ ฟังดีๆ พิจารณาคักๆ คำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางให้พี่น้องสายบุญเฮาค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะ เพื่อได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 23 แล้วเนาะค่ะ จวนจอแล้วค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งดีๆ ตีคำเว้าคำจาของปู่ให้ออกเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดค่ะ ปู่ตาไปเข้าฝันค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ คอมเมนต์บอกกันแหน่เนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆ ท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแตงโมแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ